พระเอกสุดฮอตเผยรักครั้งแรกจริงจังมากถึงขั้นอยากแต่งงานด้วย เป็นอีกหนึ่งหนุ่มสุดฮอตขวัญใจแฟนๆสำหรับหนุ่มสิงโต ปราชญาที่ล่าสุดเจ้าตัวออกมาเล่าเรื่องลับๆเกี่ยวกับความรักครั้งแรกที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหน งานนี้เจ้าตัวถึงกับบอกว่าจริงจังถึงขั้นวางแผนแต่งงานกันเลยทีเดียว โดยด้านสิงโต ปราชญาได้เผยว่าตอนนี้บอกตรงๆเลยว่ายังไม่มีแฟน หลายคนไม่เชื่อผมบอกได้เลยนะ ทุกครั้งที่มีความรักผมอกหักตลอด เคยมานั่งคิดเหมือนกันว่าทำไมด้วยความที่ว่าผมเป็นคนโลกส่วนตัวสูง เวลาไม่มีงานก็ไม่อยากไปไหน อยู่ห้องเล่นเกม นอน นี่คือการพักผ่อนของผม หรือบางทีเวลาก็ไม่ตรงกัน ผมว่างเขาทำงาน บางวันเขาหยุด ผมทำงาน ผมก็เกรงใจ มันก็เลยเป็นที่มาว่าทุกวันนี้โสดดีกว่า ส่วนเหงาไหมก็มีเหงาบ้าง มันก็มีบางโมเมนต์ด้วยความที่เป็นลูกคนเดียว ใช้ชีวิตคนเดียวมาตั้งแต่เด็ก มันก็จะชินนิดหน่อย แต่อย่างช่วงเทศกาลเห็นคนมีคู่เขาเดินด้วยกัน ไปไหนมาไหนด้วยกัน ก็มีแอบคิดเหมือนกันว่า ถ้าเรามีบ้างก็คงจะดี เจ้าตัวยังบอกอีกว่าด้านแฟนคลับก็อยากให้เรามีแฟน ทุกคนก็คงคิดแหละว่าเราจะ 30 แล้ว น่าจะมีได้แล้ว ก็เริ่มเชียร์กันแล้ว ซึ่งทางด้านสิงโตยังได้เล่าเกี่ยวกับความรักครั้งแรกอีกว่าจริงจังมากตอนนั้น ถึงขั้นกลับมาบอกแม่ว่าจะแต่งงาน ตอนเด็กๆ ชอบคุณครูสอนนาฏศิลป์มาก ชอบแบบจริงจัง บอกแม่เลย อยากแต่งงานกับคุณครูคนนี้ บอกเลยว่าเป็นวิชาที่ตั้งใจเรียนมาก คุณครูให้ทำอะไร ปราชญาทำทุกอย่างครับ คุณครูให้เต้นผมก็เต้นนะ มานั่งนึกก็ตลกตัวเองเหมือนกัน และยังบอกอีกว่าสำหรับเราความรักคือการให้ มันอาจจะฟังดูธรรมดา แต่คิดแบบนี้จริงๆ ความรักมันคือการที่ต้องให้เกียรติกัน ให้ความเชื่อใจกัน ซึ่งผมมองว่ามันคือพื้นฐานของความรักที่ทุกคู่ควรมีเลยนะ